สวัสดีครับ ผมนายพงศธรห้องเหวียน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน ในเรื่องมหาเวสสันดรชาดก กัณฑ์มัทรี ผู้แต่งเจ้าพระยาพระคลังหน จึงตรัสว่าโอ เวลาปานชะนี้เอ่ยจะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกระไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิว สุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยั่วเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวท ทั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่ จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยืองย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญา สุดหาสุดค้น เห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้ว แล